Gaming โน้ตบุ๊กรุ่นยอดฮิตใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองกับเจ้า ASUS TUF Gaming A สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ใช้สเปคเป็น AMD Ryzen หกพัน Series ตัวล่าสุดพร้อมกับการ์ดจอวัตต์เต็มรีวิวข้างในจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลก็จะมารีวิวเจ้าตัว ASUS TUF Gaming A สิบห้า นะผมตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยแอดมินบอลก็เคยรีวิวเจ้าตัว เอฟ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วนะครับผมตัว เอฟ สิบห้า กับ เอ สิบห้า เนี่ยสิ่งที่ต่างกันก็คือรหัสของ ซี พี ยู นะครับ ตัว เอฟ สิบห้า จะเป็น ซี พี ยู Intel แล้วก็ตัว เอ สิบห้า รุ่นนี้จะเป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ดีไซน์ภายนอกตัวเครื่องก่อนนะผมบอกเลยว่าเจ้าตัวทั้ง เอฟ สิบห้า และ เอ สิบห้า เนี่ยก็คือดีไซน์เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับฝาหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นโลหะนะครับสีเทาๆนะแล้วก็จะมีโลโก้ TUF อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมดีไซน์แบบมินิมอลมากๆ แล้วก็ตามขอบมุมบนล่างซ้ายขวานะครับก็จะมีเป็นรูปหมุดฝังอยู่นะเสริมให้มันดูแบบแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จากที่มอนเอามือจับๆมาก็รู้สึกว่าตัวเครื่องก็เป็นรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงนะครับแต่ก็เอาผ้าเช็ดๆอะไรก็ออกนะก็คือฝาหลังก็เป็นโลหะแข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับผมตรงแกนฝาพับเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาจะมีการเว้นช่องว่างตรงนี้ไว้นะคือจะโชว์ไฟสถานะ สี่ จุดด้วยกันนะครับแล้วก็แกนฝาพับเป็นแบบ สอง แกนซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีช่องระบายความร้อน สอง ช่องนะครับแล้วก็จะมีช่องเป่าฝุ่น Anti Dust มาให้ด้วยนะครับผมก็คือเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น TUF Gaming อยู่แล้วนะส่วนด้านใต้ตัวเครื่องนะผมวัสดุของเขาตรงนี้จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับทำเป็นลายพ่นทรายผิวแบบสัมผัสหยาบๆนะไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายทำให้เวลาหยิบจับเนี่ยไม่ลื่นมือด้วยยางรองนี่ก็มีมาให้ถึง ห้า จุดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า สีแดงตรงกลางตรงนี้นะแล้วก็มีการเจาะช่องระบายความร้อนหลายจุดเช่นกันนะครับส่วนลำโพงก็ซ้ายขวา สอง ตัวอยู่ตรงนี้นะทางด้านพอร์ตเชื่อมต่อนะครับผมซ้ายมือตัวเครื่องนะไล่มาเลยก็จะเป็นรูเสียบสายชาร์จ พอร์ต แลน เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สามจุดสอง Type C ซึ่งทางด้านขวาตรงนี้ผมจะรองรับการเชื่อมต่อจอแบบ ดี พี ด้วย ถัดมาก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Type A แล้วก็รูเสียบหูฟัง Headset สามจุดห้า หนึ่ง รูนะครับแล้วก็ด้านหน้าตัวเครื่องนะผมตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะมีแง่งงอกมานะครับไว้สำหรับเปิดปิดฝาพับตัวเครื่อง ส่วนทางด้านขวาตัวเครื่องนะผมก็จะเป็น Kensington Lock ช่องระบายความร้อนแล้วก็ ยู เอส บี สามจุดสอง Type A อีกหนึ่งช่องด้วยกันเท่ากับว่าเครื่องนี้เนี่ยก็คือมี ยู เอส บี Type C สอง ช่องแล้วก็ Type A สอง ช่องนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูที่ดีไซน์ภายในตัวเครื่องนะผมแต่เรามาทดสอบ
Okay.
balance ตัวเครื่องดูกันก่อนว่าเปิดปิดฝาพับมือเดียวได้หรือเปล่านะครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บอ่าตัวเครื่อง balance ทำได้ก็ค่อนข้างดีนะผมมีเพเยอะนิดนึงนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมโดยหน้าจอตัวเครื่องนะผมจะมาพร้อมกับขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วตามมาตรฐาน gaming โน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับขอบจอก็คือค่อนข้างบางใช้ได้เลยนะครับผมด้านบนตรงนี้ก็มีกล้อง Webcam มาให้ด้วยนะผมเป็นความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี พร้อมไมค์ตัดเสียง สอง ตัวนะครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีโลโก้ ASUS นะผมพร้อมยางรองนะผม หนึ่งจุด สองจุด สาม จุดนะกันหน้าจอเนี่ยไปกดทับกับตัวเครื่องนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเขามีสติ๊กเกอร์มาให้ด้วยนะผมคือรุ่นนี้เนี่ยเป็นจอ refresh rate หนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นั่นเอง แล้วก็รองรับ Adaptive Sync นะครับ ส่วนดีไซน์ตรงคีย์บอร์ดของเขานะผมก็ให้มาเป็นขนาด full size นะครับ มีปุ่ม numpad ทางด้านขวาตรงนี้ ปุ่มเปิดปิดเครื่องก็แยกออกจากกันชัดเจนนะครับ แล้วก็วัสดุของเขาตรงนี้จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส สีดำนะครับผม ด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่องดูดลมเย็นนะครับ พร้อมมีปุ่ม Hotkey เพิ่มขึ้นมา สี่ ปุ่มตรงนี้นะ ก็คือเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มเปิดปิดไมค์ แล้วก็เปิดตัวโปรแกรม Armoury Crate นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว Touchpad ของเขาเนี่ยก็ถ้าเทียบจากรุ่นเก่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ขนาดกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ก็ทำเป็นไฮไลท์นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดของเขาเนี่ยจะเป็นไฟแบบ Full Zone อาร์ จี บี ปรับแต่งได้นะ ส่วนทางด้านล่างตัวเครื่องก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับผมเป็น Perfect Warranty แล้วก็สติ๊กเกอร์บอกฟีเจอร์ต่างๆนะผมพร้อมสติ๊กเกอร์ตัว AMD Ryzen หกพัน Series ซึ่งรุ่นที่แอดมินบอลได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นตัว Ryzen เจ็ด หกแปดศูนย์ศูนย์ เอช นะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคเต็มๆของเจ้าเครื่องนี้กันต่อเลยละกันสำหรับตัว ASUS TUF Gaming A สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นที่มาได้มารีวิวนะผมจะเป็นตัวรหัส เอฟ เอ ห้าศูนย์เจ็ด อาร์ อี เอช เอ็น ศูนย์ศูนย์หก ดับเบิลยู นะผมรหัสยาวมากนะ เป็นตัวแบบรุ่นเริ่มต้นนะครับ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen เจ็ด หกแปดศูนย์ศูนย์ เอช แปด Core สิบหก Thread สถาปัตยกรรม Zen สาม Plus ขนาด หก นาโนเมตรนะครับ ที ดี พี อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ การ์ดจอใช้เป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ขนาด สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก นะผมให้ค่า Max ที จี พี อยู่ที่ เก้าสิบห้า วัตต์ ตัวแรงเลยนะ แล้วก็แรมตัวเครื่องเนี่ยให้มาขนาด สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า bus สี่แปดศูนย์ศูนย์ ความจุตัวเครื่องให้มาเป็นแบบ SSD เอ็ม ทู PCIe สามจุดศูนย์ ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิก ซึ่งจริงๆแล้วตัวเครื่องเนี่ยรองรับ PCIe สี่จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full HD เป็น Panel ไอ พี เอส Refresh Rate ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แล้วก็รองรับ Adaptive Sync ด้วย การเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสอง น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ สองจุดสอง กิโลกรัม มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home ประกันก็เป็นแบบ สอง ปีตามมาตรฐาน แล้วก็ หนึ่ง ปีแรกเนี่ยจะมีประกันอุบัติเหตุมาให้ด้วยนะครับผมในราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราถัดไปเรามาทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าเครื่องนี้กันต่อเลยเอาละครับ มาเริ่มต้นด้วยการทดสอบเล่นเกม PUBG กันก่อนเลยนะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะครับไอ้วันปรับตามนี้นะครับ ความละเอียดหน้าจอก็ Full HD ตาม Native นะครับ แล้วก็กราฟิกต่างๆเนี่ยไอ้วันปรับเป็นแบบ Ultra ทั้งหมดเลยตามนี้นะครับ สังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับผมในฉากที่แบบทุ่งโล่งกว้างอย่างนี้นะครับผมมีต้นหญ้าอะไรเยอะๆเนี่ย texture เยอะๆ frame rate ก็วิ่งที่ราวสัก แปดสิบ ต้นๆนะครับผม เจ็ดสิบ ปลายๆนะครับ ก็ถือว่ามาเล่น PUBG ปรับ Ultra ได้ลื่นๆ สบายๆ อยู่แล้วนะผมสะบัดเมาส์รัวๆ ซ้ายขวาแบบนี้ภาพก็ไม่มีฉีกขาดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ถ้าแบบ texture น้อยๆเนี่ยบอกเลยว่า frame rate นี่คือพุ่งเป็นร้อยนะครับ สังเกตการทำงานนิดหนึ่งนะผมตัว จี พี ยู เนี่ยคือทำงานวิ่งเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะผมแต่ส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยทำงาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือมันเป็นบั๊กนะผมเป็นบั๊กของตัวโปรแกรม Afterburner นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ซี พี ยู ก็วิ่งเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะครับซึ่ง ซี พี ยู ก็วิ่งจริงๆอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ยังโชว์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่มันมันบั๊กนะครับอ่ะก็ถือว่าเอาไปเล่น PUBG ได้สบายๆ ปรับ Ultra นะ ตัวการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti วัตต์เต็มนี้ก็แรงเหลือๆอยู่แล้ว เอาละครับ ทีนี้มาดูเกม จี ที เอ ห้า กันบ้างนะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะครับไอ้บอลปรับตามนี้เลยนะ หน้า Setting นะครับ ตรงตัวกราฟิกเนี่ย สังเกตตรง Video Memory นะครับผมก็คือกิน วี แรม ไป สองจุดหก กิกนะครับ ตามนี้นะ คือตัวการ์ดจอเนี่ยมี วี แรม สี่ กิก แล้วก็กราฟิกต่างๆเนี่ย Resolution ปรับเป็นแบบ Full เอช ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz นะครับผมส่วน เอ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ แล้วก็ เอ็ม เอส เอ เนี่ยไอ้บอลขอปิดไป ส่วนการตั้งค่าต่างๆก็ตามนี้นะครับผม อันไหน Ultra ได้ก็ Ultra นะครับผม อันไหน Very High ได้ก็ Very High นะครับ ก็คือกิน วี แรม ไป สองจุดหก กิกนั่นแหละ สังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับผมในฉากในเมืองนะครับ อยู่ตรงโรงพยาบาลนะ ก็วิ่งที่ราวๆสักร้อยต้นๆนะครับผม เก้าสิบ กลางๆ เก้าสิบ ปลายๆนะ ถือว่าเล่น จี ที เอ ห้า ได้ลื่นๆ สบายๆ อยู่แล้วนะผมสำหรับตัว Ryzen เจ็ด บวกกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ตัวนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปป่วนเมืองกันดู เอาปืนเดียวกันยิงไปตุ้ม ไหนไหนใครซ่าแถวนี้ ซ่าแถวนี้อีก ตุ้มไป ตุ้มไปครับผม ติดสองดาวแล้ว ปึ้มไป โอ้โห มังอาจมาชน มามาชน ไฟไหม้ตายไปเลย รถล้อ ปุ้ม <laughs> รถยางไฟนะครับผม นี่กับ Ghost Rider frame rate drop มาเหลือ แปดสิบสอง นะครับผม ตะกี้ฉากระเบิดตูมตามนะ อ่ะ ลองขับที่แบบต้นไม้เยอะกันดูนะผมว่า frame rate จะ drop ลงมาเท่าไหร่ drop ลงมาเหลือ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสอง นะครับผมก็คือแทบจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ เลยนะผมถ้ามาเล่น จี ที เอ ห้า นะหรือว่าจะมาเล่นตัว ไฟว์ เอ็ม ก็ทำได้สบายๆอยู่แล้วสำหรับตัว TUF Gaming A สิบห้า เครื่องนี้เอาละครับ ทีนี้ไปดูเกม Dota ทู กันบ้างนะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะครับบอกเลยว่ามันปรับสุดทุกอย่างนะครับผม Resolution ก็ Full เอช ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz นะครับ กราฟิกก็ปรับ Ultra ได้ก็ Ultra นะผมแล้วก็เลื่อนไปทางขวาสุดหมดเลย ตามนี้ปิด VSync ไปนะครับสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะผมคือวิ่งเป็นร้อยนะผม frame rate เนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าๆเลยตกมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบนะใช้ skill กันหนักๆนะผมบวกกันตุบตับตุบตับตุบตับ drop ลงมาเหลือ เก้าสิบ ด้วยนะผมเมื่อลูน่าใส่ skill ulti นะเรียกว่าถ้ามาเล่น Dota ทู นี่คือ frame rate แทบจะไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ เลยนั่นเองนะผมเดี๋ยวมาขอทดสอบลำโพงมาเลยพร้อมกันนะดูว่าเครื่องนี้ลำโพงเป็นไงบ้างนะครับผม เปิดเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเสียงอย่างดัง ตุบตับตุบตับ ลำโพงเครื่องนี้เสียงดังมากเลยนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันในส่วนของลำโพงอ่ะทีนี้นะครับผมเรามาทดสอบตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro กันบ้างนะครับผมฟุตที่ใช้ก็เป็นฟุตเดิมถ่ายมาเป็นแบบความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับผมความยาวคลิปก็ประมาณ สิบ นาทีนะครับผมเอฟเฟกต์ต่างๆก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบเล่น Playback กันดูนะผมว่าทำได้ลื่นไหลหรือเปล่านะครับ อืม ก็ถือว่าค่อนข้างนานอยู่นะผมปกติแล้วมันจะใช้เวลาประมาณสักแค่เสี้ยววินะแต่เครื่องนี้รู้สึกว่าใช้เวลาประมาณแบบ เกือบเกือบสองวินะครับผม หนึ่งถึงสอง วินะอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบใส่เอฟเฟกต์ดูกันบ้างนะครับผมใส่สักหกชั้นนะครับจะมีอาการกระตุกไหมนะใส่ไปสอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกอันนี้คือใส่เอฟเฟกต์ไปแล้วหกชั้นนะครับผมเดี๋ยวลองกดเล่น playback ดูนะหนึ่ง สอง สาม ปึ๊บปับปึ๊บปับเอฟเฟกต์อะไรต่างๆก็ถือว่าเด้งมาได้แบบไม่มีอาการกระตุกเลยนะผมก็คือเอาไปตัดต่อได้ลื่นไหลอยู่นะผมแต่จะมีอาการโหลดฟุตดูแบบแอบช้านิดนึงนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบ Export ไฟล์ดูกันบ้างว่าใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับผม Format ก็เป็น เอช สองหกสี่ Preset ก็เป็น High Quality Full เอช ดี นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ไอ้บอลจะจับเวลาด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากดไปพร้อมๆกันเลย หนึ่ง สอง สามปั๊บจากเดิมนะครับผมที่ไอ้บอลเคยทดสอบก่อนหน้านี้นะครับตัว Ryzen เจ็ด หกแปดศูนย์ศูนย์ เอช จับคู่กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ย แรม สิบหก กิกเท่ากัน ดี ดี อาร์ ห้า จะใช้เวลาประมาณสัก ห้า นาทีกับอีก ยี่สิบ กว่าวินะผมมาดูเครื่องนี้ถ้าเป็นตัวการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ยมันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะ อ่ะตอนนี้ก็คือผ่านไปประมาณสักหนึ่งนาทีแล้วนะผมพัดลมก็เสียงเริ่มดังแล้วนะ อ่ะในที่สุดก็เสร็จแล้วนะครับผมใช้เวลา Export ไฟล์ไปทั้งสิ้น เจ็ด นาทีกับอีก สามสิบสาม วินะครับผมเท่ากับว่าเจ้าตัว Ryzen เจ็ด หกแปดศูนย์ศูนย์ เอช ที่จับคู่กับ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เครื่องนี้เนี่ยจะช้ากว่าตัว Ryzen เจ็ด รุ่นเดียวกันที่จับคู่กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ อยู่ที่ราวๆ สอง นาทีกับอีก สิบ วินะครับผมก็ถือว่าต่างกันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ ถัดมานะผมมาดูตัวโปรแกรม Armoury Crate ของ TUF Gaming เครื่องนี้กันบ้างนะครับผมนี่คือเปิดมาหน้าแรกนะผมก็จะระบุตัวสเปคต่างๆของตัวเครื่องนะผมแถบ Home ด้านบนเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าตัวนี้ใช้ ซี พี ยู อะไรนะผมเป็น Ryzen เจ็ด หกแปดศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ กิกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต แล้วก็จะมีบอกตัวความเร็ว ซี พี ยู นะผมความเร็วของ จี พี ยู ว่าเป็นเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่นะก็ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีปรับโหมดต่างๆนะซึ่งในการทดสอบที่ผ่านมาทั้งหมดนะผมทั้งการเล่นเกมแล้วก็ตัดต่อวิดีโอเนี่ยไอ้บอลเปิดโหมดเทอร์โบไว้นะครับถ้าข้อด้านขวาตรงนี้ผมจะมีตัวรอบพัดลมนะผมให้ดูว่าวิ่งกี่พันรอบนะครับแล้วก็มีตัว จี พี ยู Mode ตรงนี้นะครับก็คือตัว Max Switch นั่นเองนะครับซึ่งตัว TUF Gaming ทั้ง เอฟ สิบห้า แล้วก็ เอ สิบห้า รุ่นใหม่ก็คือจะมีตัว Max Switch มาให้แล้วเหมือนพวก อาร์ โอ จี เลยนะครับอันนี้คือไอ้บอลเปิดเป็นโหมด Ultimate ไว้นะครับก็คือจะใช้ประสิทธิภาพสูงสุดนะส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับผมตรงแถบ Aura Wallpaper เนี่ยก็สามารถเลือก Wallpaper ที่เป็นแบบไฟ อาร์ จี บี ได้ด้วยนะผมเราจะยกตัวอย่างให้ดูนะอ่ะลองเปิดดูนะครับแล้วก็เลือก Apply ของตัว TUF ไป อ่ะ apply ปุ๊บ apply เสร็จแล้วนะผมมาดูตรงหน้าเดสก์ท็อปของเรานะ นี่เลยนะผมตัว wallpaper เนี่ยก็จะเป็นไฟ อาร์ จี บี กระพริบแบบวิบวับ ถ้ามาจับคู่กับพวกคีย์บอร์ดไฟ อาร์ จี บี แล้วด้วยเนี่ยก็คือมันจะสวยงามมากๆ แล้วก็ในแถบของ ASUS TUF Gaming A สิบห้า ตรงนี้นะผมสามารถปรับแสงไฟคีย์บอร์ดได้ตรงที่โหมด Lighting นะครับผมจะเลือกเป็น Static Breathing Stopping หรือว่า Color Circle ก็ได้นะอยู่ที่เรานะผมสามารถปรับ speed ได้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมตรงแถบ Setting ด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับผมในหน้าตรงแถบ Update Center นะผมเวลาเปิดเครื่องมาครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดเช็คอัปเดตอะไรต่างๆไปด้วยนะครับผมอันนี้คือไอ้บอลก็อัปเดตอะไรไปหมดเรียบร้อยแล้วนะ
Okay.
ทดสอบกล้อง Webcam เจ้าตัว ASUS TUF Gaming A สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันนี้คืออัดมาเป็นแบบความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับผมแอบเสียดายนิดหนึ่งนะที่ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ให้เป็นแบบความละเอียด Full เอช ดี มานะครับผมเดือนว่าคุณภาพเสียงคุณภาพภาพเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะผมถ้าดูจากตาไอ้บอลตอนนี้ก็คือภาพอาจจะดูแตกๆนิดนึงนะครับลองทดสอบระยะโฟกัสกันดูนะอ่า ก็ทำได้ค่อนข้างใกล้นะผมเห็นลายมือไอ้บอลเลยตามนี้นะลองแบบเข้าออกเข้าออกดูมีการปรับ white balance ให้ด้วยนะครับอ่านี่นะลองทดสอบเสียงซ้ายขวากันดูนะผมว่าเสียงเป็นยังไง ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปแล้วกันเนาะ ต่อมานะผมมาดูผลทดสอบอื่นๆกันบ้างนะผมสำหรับตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะครับที่ไว้ทดสอบประสิทธิภาพ ซี พี ยู ตัว Ryzen เจ็ด หกแปดศูนย์ศูนย์ เอช แปด Core สิบหก Thread เนี่ยจะได้คะแนน Multi Core ไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ แต้มนะครับผมถือว่าค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับส่วน Single Core เนี่ยก็ได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยครับอีก หก แต้มนะผมก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากเช่นเดียวกันนะต่อมานะผมมาดูผลทดสอบ เอส เอส ดี ตัวเครื่องนะผมให้มาเป็นแบบ เอ็ม ทู พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิก ใช้ที่จริงอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กิก ด้วยกัน มีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบสอง เมกะไบต์ per sec แล้วก็ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด เมกะไบต์ per sec นะครับผมก็เรียกว่าให้ตัว พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ ตัวคุณภาพสูงมาเลยนะผมแต่จริงๆแล้วไอ้บอลคิดว่าน่าจะให้ตัว สี่จุดศูนย์ มาเลยมากกว่านะส่วนผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะครับหลังจากที่ไอ้บอล calibrate หน้าจอเครื่องนี้ด้วยตัว Spyder X Elite นะครับเท่ากับว่าเจ้าตัว TUF Gaming A สิบห้า เครื่องนี้นะจะมีขอบเขตสีหน้าจออยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ก็เรียกได้ว่าให้มาตัวเกณฑ์กลางๆนะผมตามมาตรฐาน gaming โน้ตบุ๊กทั่วไป แล้วก็ผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับก็คือเอาไปทดสอบต่อ Wi-Fi ดู YouTube นะครับปรับแสงหน้าจอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดเสียงลำโพง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปิดตัว Max Switch ไปนะครับเท่ากับว่าเจ้าตัวเครื่อง TUF Gaming A สิบห้า เครื่องนี้นะจะสามารถดูวิดีโอ YouTube ได้นานสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบหก นาที ก็ถือว่าแบตเตอรี่เครื่องนี้อึดใช้ได้เลย เพราะว่าตัว Ryzen หกพัน เนี่ยมันค่อนข้างประหยัดพลังงานนะ เป็นสถาปัตยกรรม หก นาโนเมตรนั่นเอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยผลทดสอบอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับ หลังจากที่เราไปทดสอบเล่นเกมตัดต่อวิดีโอหนักๆมานะ อุณหภูมิ ซี พี ยู นะผมถ้าดูจากตัวโปรแกรม Armoury Crate เนี่ยจะร้อนสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง องศานะครับ ส่วนตัวการ์ดจอเนี่ยก็จะร้อนสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด องศาด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าตัวเครื่องเนี่ยทำระบบระบายความร้อนมาค่อนข้างดีใช้ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเสียงก็รู้สึกว่าค่อนข้างเงียบกว่ารุ่นอื่นด้วย คราวนี้นะครับมาดูการแกะอัปเกรดตัวเครื่องกันบ้างนะผมสำหรับตัว ASUS TUF Gaming A สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะผมหลังจากที่เปิดฝาด้านใต้มาแล้วนะผมก็จะเห็น layout ประมาณนี้เลยนะครับผมโดยตัวเครื่องเนี่ยจะมี heat pipe นะครับผมมาให้ทั้งหมด สี่ เส้นด้วยกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมเส้นก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะแล้วก็มีช่องระบายความร้อนตรงนี้นะครับผมสองช่องแล้วก็อีกฝั่งด้านข้างอีกตัวหนึ่งแล้วก็ให้ดูนิดนึงนะครับผมตรงช่องระบายฝุ่นของเขานะครับผมคือช่อง anti dust tunnel นะครับผมตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวบอลให้ดูชัดๆนะครับตรงนี้จะเป็นช่องระบายฝุ่นนะคือมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับตัวฝุ่นนี้ก็จะไม่สะสมตรงพัดลมนั่นเองโดยเฉพาะตัวพัดลมของ ASUS TUF A สิบห้า เครื่องนี้นะผมก็คืออัปเกรดมาใหม่เป็นแบบ แปดสิบสี่ bi-blade นะครับผมทำให้ช่วยระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็เสียงเบาลงด้วยนะครับอ่ะทีนี้มาดูตรงการอัปเกรดตัวเครื่องกันบ้างนะผมขอแกะตรงแผ่นไฟฟ้าสถิตออกก่อนนะ พอแกะออกมาแล้วนะผมก็จะเห็นแรมจะมีทั้งหมด สอง สล็อตนะผมซึ่งตัวเครื่องใส่มาให้เต็มแล้ว สอง สล็อตนะผมเป็นแบบ แปด กิก ดี ดี อาร์ ห้า สอง แถว ส่วน เอส เอส ดี ตัวเครื่องนะผมสามารถใส่แบบ เอ็ม ทู ได้ สอง ช่องนะผมก็คือตรงนี้ หนึ่ง อัน แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง อันนะครับซึ่งทั้ง สอง ช่องนี้เนี่ยรองรับแบบ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ด้วยนะผมแต่ที่เขาให้มาอันนี้นะผมจะเป็นแบบ พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ นะผมใครอยากแกะอัปเกรดทีหลังก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ส่วนแบตเตอรี่ตัวเครื่องของเขาผมก็ให้มาก้อนค่อนข้างใหญ่ใช้ได้เลยนะผมจะมีความจุสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบหก วัตต์อาวนะครับผมก็จะเขียนไว้เล็กๆตรงนี้นะลำโพงนะผมก็ให้มา สอง ตัวซ้ายขวาตรงนี้นะผมให้มาระบบเสียงเป็นแบบสเตอริโอนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงฝาปิดของเขากันบ้างนะผมวัสดุตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะผมอย่างที่บอกไปนะก็แข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะผมส่วนตัวชอบการแกะอัปเกรดของเครื่อง ASUS มากนะครับก็คือน็อตของเขาเนี่ยให้ดูตรงนี้นิดนึงน็อตตรงนี้เนี่ยผมจะมีสลักที่ช่วยดันฝาแผ่นตรงนี้ให้ออกมาจากเครื่องทำให้เราสามารถแกะได้ง่ายนั่นเองนะครับก็คือน็อตตัวนี้เนี่ยจะไขออกไม่ได้นะผมก็ไม่ต้องตกใจไปนะเพราะมันมีสลักนั่นแหละแล้วก็มาดูตัวอะแดปเตอร์ของเขาบ้างนะผมขนาดนี้ก็ถือว่าให้มาไซส์ตามมาตรฐานของ gaming โน้ตบุ๊คทั่วๆไปนะผมประมาณฝ่ามือไอบอลพอดีนะครับผมจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย วัตต์นะครับผมตามนี้นะสายนี่ก็เป็นสาย เอ ซี นะผมตามมาตรฐานหัวสามขาแบบนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะผมเป็นรูกลมนะผมสายก็ค่อนข้างยาวใช้ได้เลยน่าจะเมตรยี่สิบนะครับผมนี่เลยนะนอกจากนี้นะผมภายในกล่องนี้ก็ยังมีสติ๊กเกอร์ตัว TUF Gaming มาให้ด้วยนะครับไว้สำหรับตัวแปะฝาหลังตัวเครื่องนะใครที่อยากมีโน้ตบุ๊กลวดลายไม่เหมือนใครก็ลองมาหาแปะกันได้นะ สรุปนะผมจากการที่แอดมินบอลเนี่ยได้ใช้งานเจ้าตัว ASUS TUF Gaming A สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องนี้มา โดยภาพรวมแล้วนะผมตัวเครื่องเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมโดยเฉพาะตัวการ์ดจอนะครับผมตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับที่คราวนี้เนี่ยเขาให้ตัว Max ที จี พี มาเลยนะผมก็คือตัว เก้าสิบห้า วัตต์ทำให้เวลาเอาไปเล่นเกมเนี่ยสามารถทำได้ดีขึ้น ซึ่งถ้าเทียบกับรุ่นเก่าเนี่ยจะไม่ได้ตัว Max ที จี พี นะครับผมรวมถึงตัวเครื่องเองเนี่ยก็มีตัวฟีเจอร์ Mux Switch นะครับเหมือนตระกูลพวก อาร์ โอ จี เลย ก็คือสามารถเร่งประสิทธิภาพการ์ดจอแยกได้เต็มที่นะครับรวมถึงเจ้าตัว ซี พี ยู Ryzen เจ็ด หกแปดศูนย์ศูนย์ เอช ตัวนี้เองนี้เนี่ยก็ใช้พลังงานน้อยกว่าตัวของค่าย Intel เยอะอยู่เหมือนกันนะผมคือคือระยะแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยใช้ได้แบบ เจ็ด ชั่วโมงบวกๆนะครับผมซึ่งโดยภาพรวมเองเนี่ยตัว TUF Gaming A สิบห้า คือทำมาได้ ค่อนข้างดีเลยนั่นเองนะครับส่วนข้อสังเกตของเขานะผมเรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องขอบเขตสีหน้าจอนะครับที่ส่วนตัวมองว่าถ้าในราคาแบบ สี่หมื่น บาทบวกๆแบบนี้นี่เนี่ยน่าจะให้หน้าจอแบบขอบเขตสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี มาเลยมากกว่า กับตัว เอส เอส ดี ของเขาเนี่ยที่เขาให้มาเป็นแบบ พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ นะครับซึ่งตัวเครื่องจริงๆแล้วเนี่ยรองรับ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ด้วย ซึ่งเข้าใจได้ว่าต้องการลดต้นทุนนะถ้าให้เป็นแบบ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ มาเลยเนี่ยราคาเนี่ยมันก็น่าจะขยับขึ้นไปอีกนะครับกับในเรื่องของลำโพงนะครับที่ส่วนตัวมองว่ารู้สึกเสียงมันจะธรรมดาไปนิดนึง น่าจะอัปเกรดมันมีเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมเพิ่มมามากกว่านี้หน่อยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว ASUS TUF Gaming A สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคราฟด้วยนะครับ